สารคดีเกษตรชุด Farmer Alert เตือนภัยก่อนเกษตรกรรับมือได้ ตอนโรคใบไหม้มะเขือเทศ โรคใบไหม้ในมะเขือเทศสามารถพบได้ทุกระยะการเจริญเติบโตของมะเขือเทศ เริ่มแรกจะพบอาการของโรคที่ใบล่างก่อน ส่วนด้านบนใบจะพบแผลฉ่ำน้ำสีเขียวหม่น คล้ายถูกน้ำร้อนลวก ต่อมาแผลจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น กลางแผลแห้งเป็นสีน้ำตาล บริเวณขอบแผลฉ่ำน้ำมีสีดำ เมื่อพลิกดูใต้ใบบริเวณตรงกัน จะพบส่วนของเชื้อราสีขาวสาเหตุโรค และแผลจะลุกลามออกไป ทำให้ใบไหม้แห้งเป็นสีน้ำตาลในที่สุด หากสภาพแวดล้อมเหมาะสม มีความชื้นสูง หรือในสภาพที่มีหมอกลงจัด โรคจะลุกลามอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้จะพบอาการโรคที่ส่วนของลำต้น กิ่ง และผล หากเกิดแผลที่ลำต้นหรือโคนกิ่ง จะทำให้ส่วนยอดแสดงอาการเหี่ยวเฉา เนื่องจากพืชไม่สามารถลำเลียงน้ำและอาหารได้ ต่อมากิ่งหรือต้นจะแห้งตาย หากโรคเข้าทำลายที่ผล จะทำให้ผลเน่า เกษตรกรควรหมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ หากพบโรคให้พ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชได้แก่ เมทาแล็กซิล 25% WP อัตรา 30-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือสารไดเมโทมอร์ฟ 50% WG อัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือสารไซม็อกซานิลและแมนโคเซป 8% และ 64% WP อัตรา 50-60 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือสารแมนโคเซปและเมทาแล็กซิล M 64% และ 4% WG อัตรา 30-40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นต้น โดยพ่นให้ทั่วทั้งบนใบและใต้ใบ ทุก 5-7 วัน และไม่ควรพ่นสารชนิดใดชนิดหนึ่งต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน ควรใช้สลับชนิดเพื่อป้องกันการดื้อยาของเชื้อราสาเหตุโรค สำหรับแปลงที่พบการระบาดของโรค หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ให้เกษตรกรเก็บซากพืชไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก ห้ามเผาในพื้นที่เกษตร และพื้นที่โล่งแจ้ง เนื่องจากมีส่วนก่อให้เกิด PM 2.5 จากนั้นให้ไถพรวนดินและตากดินไว้อย่างน้อย 2 สัปดาห์ และให้โรยปูนขาว ซึ่งจะช่วยลดปริมาณเชื้อสาเหตุโรคในดินลงได้มาก อีกทั้งควรปรับระยะปลูกไม่ให้แน่นเกินไป กรณีปลูกมะเขือเทศแบบยกค้าง ควรตัดแต่งใบล่างให้โปร่ง เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรค ส่วนต้นที่เป็นโรครุนแรง ควรถอนนำไปทำลายนอกแปลง เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรค หลีกเลี่ยงการปลูกมะเขือเทศในพื้นที่ที่เคยมีการระบาดของโรคนี้มาก่อน งดการให้น้ำในตอนเย็น และไม่ให้น้ำมากเกินไป ส่วนเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการเกษตร เมื่อใช้ในแปลงที่มีการระบาดแล้ว ควรทำความสะอาดด้วยการล้างและผึ่งแดดให้แห้ง ก่อนนำกลับไปใช้ในแปลงทุกครั้ง เกษตรกรยุคใหม่เข้าใจพืชรู้ทันโรค Farmer Alert by Farm Radio เสริมสร้างความพร้อมให้เกษตรกร เตือนภัยก่อนเกษตรกรรับมือได้ เตือนแล้วนะ